สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม NWC วันนี้ผมจะพาทุกคนมาหาเพชร เพื่อจะไปสุ่ม ตัวละครหรือไปสุ่มอาวุธนะครับ วิธีแรกก็จะใส่โค้ดนะครับ ได้ประมาณ 6,800 เดี๋ยวโค้ดผมจะเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ทุกคนก็ไปใส่กันเลย ไปใส่ตรงนี้นะครับ กดไปที่ตั้งค่า แล้วก็มาที่คูปองครับ แล้วเราก็ใส่โค้ดเข้าไปเลย ผมจะเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ให้ทุกคนไปกรอกเอานะครับ แล้วก็วิธีต่อไป วิธีที่ 2 ก็จะหาได้จากแผนที่โลกนะครับ เราก็กดไปที่แผนที่โลก แล้วเราก็ไปเคลียร์ด่านล่าสุด ทำไมกดไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง นี่ไงครับ กดมาแล้วมันก็จะเคลียร์เคสครั้งแรก ก็จะได้รางวัล เป็นเพชรนะครับ ด่านละ 50 อันนี้ก็ไปเล่นกันนะครับ ก็จะได้เพชร มา เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกัน เราก็เข้าไปในเกมเลย ด่านล่าสุดนะครับ มันเล่นจะได้ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ จะได้แค่ครั้งแรกครั้งเดียว อันนี้ ผมกดข้ามไปเลยนะ เพื่อความรวดเร็ว คูณไปด้วยเร่งความเร็ว ก็ไปก่อน ฆ่ามัน ฆ่ามันให้หมด พวกเราบุก บุก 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 พวกมันต้องตายให้หมด ยิง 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 บุก บุก ฆ่าพวกกอบลินให้หมด ฆ่าไปเลย ฆ่าไปเลย ฟิงฟิง โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ฟิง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  เรากดข้ามไปเลยครับ เราสายข้ามอยู่แล้ว เราไม่อ่าน <laughs> ถ้าใครชอบอ่าน เนื้อเรื่องก็ไปอ่านกันนะครับ เนื้อเรื่องก็น่าจะสนุกอยู่นะ แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมกดข้ามไปเลย เพื่อไม่เสียเวลา บู ถ้าเสียงค่อยไปก็ขออภัยนะครับ นี่ พอเราชนะเราก็จะได้รับเพชรเป็น 50 นะครับ เราก็ได้มาแล้ว เราก็กดตกลงไปเลย กดตกลง เราก็กลับไปค่ายเราเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นวิธี วิธีที่ 2 หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด <laughs> วิธีต่อไปก็จะเป็นสมุดสะสมนะครับ เป็นสมุดสะสม เราก็กดไปที่สมุดสะสม แล้วเราก็มาที่สะสมผู้กล้า แล้วเราก็เลื่อนหา อันนี้เราต้องไปสุ่มตัวละครได้ก่อนนะ เราถึงจะได้ นี่ อย่างเช่นนี้ ผมสุ่มได้ อันนานะครับ เราก็ได้รับไปแล้ว 50 เพชรเหมือนกัน นี่ คิดก็เหมือนกัน เราก็รับไปเลย แล้วก็มาอย่าลืมมารับกันด้วยนะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ หรือว่าจะกดรับทั้งหมดก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นพวกไอ้นี่เราก็กดรับทั้งหมดไปเลย โอเค แล้วก็ วิธีต่อไปก็จะเป็น pass นะครับ pass ช่วงเทศกาล นี่ เห็นไหม อันนี้เฉพาะสายฟรีนะ ถ้าสายเติมก็จะคุ้มหน่อย แต่ผมไม่เติมนะครับเกมนี้ ผมจะเล่นเป็นสายฟรี แล้วก็กดรับไปเลย ก็จะรับมาละ อันนี้มันจะมี2 pass นะ เป็น pass รายวันกับ pass สัปดาห์ นี่ pass สัปดาห์แต่ผมยังไม่ได้ทำนะ หรือว่ายังไม่ถึงเวลาไม่รู้ อันนี้เราก็กดรับไปเลย อ๋อ แสดงว่าผม รับไปละ อ๋อ ถึงวันที่นี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นวันๆนะ เราก็อย่าลืมมา login เอา อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีต่อไปก็จะเป็นเคสมือใหม่ เคสมือใหม่ก็จะได้นะ กดไปที่เคสมือใหม่เลย แล้วเราก็กดไปทำเคสให้เสร็จ แล้วเราก็ค่อยมารับรางวัล นี่ครับ ก็จะได้อยู่ ตั้ง ได้เยอะอยู่นะ 100 แล้ววันที่ 3 ก็ได้ 500 เลยนะ วันที่ 7 ก็ได้ 500 เลยนะ ก็สุ่มได้ 10 ตัวละครแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับ เคสมือใหม่ อย่าลืมไปทำเคสมือใหม่กันด้วยล่ะ แล้วก็ วิธีต่อไปก็จะเป็นดูโฆษณานะครับ กดไปที่ดูเลยครับ ก็จะกดไปที่เป็น คัตอะเป็น ไออุปกรณ์คัตอะของนักแสดงอะ <laughs> ผมอาจจะลืมไปหน่อย กดไปที่ A D แล้วกัน ดู กดไปดูก็ได้ กดคำว่าดูก็ได้ ผมอาจจะพูดกลับไปกลับมานะ เราสามารถดูได้ 10 ครั้งต่อวันนะครับ เราก็กดดูโฆษณาไปเลย อ่ะ พอเราดูเสร็จเราก็กดออกเลยครับ มันก็จะได้รับเพชรอย่างนี้นะ มันก็พอเราดูโฆษณาเสร็จมันก็จะได้รับเพชรอย่างนี้นะ เราก็กดรับไปเลย แล้วก็วิธีสุดท้ายนะครับ ก็จะมาเป็น กดไปที่ทหารรับจ้าง แล้วก็กดไปที่เคส อันนี้ก็จะได้รับเป็นบางเคสนะครับ ที่เป็นเพชร อย่างเช่นเคสนี้จ้างผู้กล้าผมทำเสร็จละ จ้างผู้กล้า 10 ครั้ง 10 คน เราก็กดรับไปเลย อันนี้ผมทำเสร็จละ เราก็เลื่อนดูนะครับว่ามีเคสไหนบ้าง แล้วก็เคสสำเร็จ นี่ อันนี้ก็ได้ จ้างผู้กล้า 10 ครั้งก็จะได้10 คน 10 ครั้งอะไรล่ะ อันนี้ก็จะเป็นเคส ที่เรา นี่เราก็รับไปเลย ผมยังไม่ได้รับ ผมรับอะ น่าจะหมดแล้วนะนี่ไง นี่ ได้เยอะเลยนะ อย่าลืมไปทำกันด้วยล่ะ อันนี้ก็ ทำเสร็จละ หมดแล้ว อ๋อ ผมได้มาตั้ง 800 แล้วนะ เมื่อกี้ผมมี 400 ได้มาเพิ่มอยู่ประมาณ 450 มั้งนะ <laughs> ผมลืมเมื่อกี้นี้ ผมก็ยังไม่ได้ทำเคสเยอะแยะนะ ผมเพิ่งหัดเล่น เรามา เก่งไปด้วยกัน <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมไปปั๊มเพชรกันด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ปั๊ม ไม่ใช่ไปโกงอะไรนะครับ ก็ไปทำตามเคสนั่นแหละ เดี๋ยวเขาก็แจกเพชรเองอะไรประมาณนี้ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้ก็กดแชร์ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะ